สวัสดีครับ กลัวเปล่า โอ้ย กลัวเปล่าโอ้โห แสบเอ้ย กลัวไหม แสบ ฮ่า หัวยุ่งเลย แสบ อืม แสบ แสบไม่กลัวเลยเหรอ ได้ รักกันน่ะ รักกันเนอะรักกันรักกันเงินรักกันก่อนเงินรักกัน เงินสนใจอะไรอะรักกันก่อน <laughs> ไปแล้วไปแล้ว นี่หมอนส่วนตัวหมอนส่วนตัวน้องหนุน เงินตกใจอะไรอะลูกนะ อืมนอนหนุนกันเอง อืม
ไม่เลยนะ เรารับจากนี้มันก็ตั้ง ฮัลโหลเก้าเงินใจ ใจได้ข้าวจะตีบนห้องแหลกมั่งหรือว่าไงคะ
ไอ้แซมมันจะไปไหนนี่แหละ
ค่ะ